สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้ นำเอาภาพสวยๆงามๆของ พืชสมุนไพรนะครับมา ฝากพี่ฝากน้อง นะครับ เดินทางเลาะป่าพี่น้องเลยเห็นต้นพืชสมุนไพรอีกต้นหนึ่งที่ มีสรรพคุณทางยาก็เลยนำ มาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง นะครับนี่ลักษณะลำต้นพี่น้อง ต้นพลองเหมือดนะครับ ก็ที่อยากให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกะเรากำลังออกดอกพี่น้อง นี่ไปเบิ่งดอกเรา เป็นต้นใหญ่พี่น้องอยู่สูงก็เลยได้ <laughs> หักลงมาหน่อยหนึ่ง มือเศร้าเบ้ากระโปงยางของมา ดอกเรางามเลยพี่น้องดอกออกสี บานเย็นสวยๆแบบนี้ดอกออกอมๆม่วงๆนี่สิพี่น้อง หลายบานมาที่นี่สายมาเนี่ย ก็คือว่าน่ะเนาะดอกใหม่เนาะโรยๆก็เลยเหลียแน่พอพ่อได้เห็นพี่น้อง มือเศร้ายางหลอดหุ่มเล่าเป็นหุบ เห็นแมลงตอม ดอกเรา เนี่ยพี่น้อง ดอกของต้นพลองเหมือดนะครับซึ่งเป็น ไม้ พุ่ม ขนาดกลางนะพี่น้องเป็นไม้พุ่มขนาดกลาง นะครับ มีความสูง บ่เกินสิบเมตร นะครับเราออกดอกนะครับเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยานะครับ ส่วนมากที่แก้แก้พิษสำแดงหรือถอนพิษของพิษสำแดงนะครับ พิษไข่พิษสำแดงพิษ แก้ร้อนใน จังสี่พี่น้อง แม่ลูกแม่ลูกเต่าเราอ่อนกินยังพิษจังสี่ นะครับ ยางของเรา รักษาส้นเท้าแตกนะครับพี่น้อง แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีประโยชน์ ใน ด้านการนำเอาลำต้นไปทำเครื่องเลื่อนต่างๆเครื่องใส่ไม้ซอยต่างๆในในครัวเรือนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นไม้ที่เนื้อมีค่อนข้างเนื้อแข็งเนื้อเหนียว นะครับ โดยเฉพาะ ลำต้นเนาะพี่น้อง ลำโทงนี่เราจะเหนียวพิเศษนะครับ คนสมัยก่อนเอาไปเฮ็ดดามผ้าดาม ของใส่ต่างๆนะครับการที่นำไป ใส่ประโยชน์ทางยากะ เนี่ยพี่น้อง ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ผ่าเป็นซีก นะครับเปิดเปียกทิ่ม นะครับ ทำความสะอาดดีๆก็นำไปใส่ ใส่ ไปตากให้แห้งสนิทซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือลักษณะลำต้นนะครับต้อง ลำต้นต้องแตกลายยาวลงไปหาโคน นะครับ ลำต้นสีดำ อ่าสีสีดำ อมเท่าๆเนาะจังหน่อย นะครับออกมนๆเท่าๆจังน้อยหนึ่งแต่ก็เน้นๆที่สีดำพี่น้อง ลักษณะเด่นก็คือ เปลือกต้นแตก ลายยาวเป็นร่อง นะครับสรรพคุณทางยากะแก้พิษสำแดงสุแนวพี่น้อง แก้ร้อนในก็หายน้ำนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ เห็นภาพสวยๆงามๆกลับมารอบนี้ก็เลย โลนหลวงแน่ก็ยังก็แต่ว่าก็ยังพอเห็นอยู่ นะครับปัจจุบันถ่ายดอกให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าเราเป็นหน่วยจังจะให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งดอกกันซะก่อน ก็ประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องมักวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ Subscribe ไลค์แชร์คือวัยรุ่นเพิ่นว่านะ นะครับกดกระดิ่งนำพี่น้อง เพื่อท่านที่บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ บ่าวกะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม